วันนี้มันจะต้องเป็นวันที่ดีมากแน่เลยแมรี่ ว้าย เพ้อฟ้าอีกแล้วนะยายแคร์ ว้าวสวยจัง เอ้ย เขาเห็นฉันแล้ว ดอกไม้สำหรับผู้หญิงที่สวยที่สุดในมหาลัยนี้ครับค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวแล้วของฉันล่ะ เรามาจัดปาร์ตี้กันดีกว่าเธอแน่ใจเหรอเราจะเชิญเพื่อนมาให้หมดทุกๆคนเลย คุณเป็นใครกันอะฮัสเอาไว้ก่อน เทวดาคุ้มครองนำพรมาให้กับพวกเธอแล้ว นี่สมองเอาไปคนละนิดคนละหน่อย ส่วนนี้ก็คือความงดงาม สำหรับเธอแล้วก็เธอแล้วนี่ก็สำหรับตัวฉันเอง และนี่ก็คือความโชคดี เอาเฮ้ยแย่แล้วสิเหลือติดก้นนิดเดียวเองอะ อ่ะเปิดได้เมื่อกี้มันอะไรกันอะ ฮะโชคดี กับโชคร้ายอย่างนั้นเหรอ แต่งหน้านิดหน่อยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ ว้าสวยปังปุริเย่ละโอ้เธอทำได้ยังไงกันน่ะฉันก็อยากทำแบบนั้นได้บ้าง เงี้ยวไม่ได้ผลแฮะลิปสติกอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย โอ้ไม่สิหักซะแล้วอ่ะได้เวลาทำผมแล้วฉันพร้อมจะออกจากบ้านแล้วล่ะยายแคร์ผมของเธอดูไม่ได้เลยนะนั่น ไงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ย เอ๊ะนั่นแคร์เหรอหรือว่าฉันตาฝาดไปเองเหรอเนี่ย คอลีนเธอหล่อเหลาจังเลย โอ้ยเบื่อกับการเป็นหวัดจังคอลีนจ๋าฉันคิดถึงเธอจัง หวังว่าเธอจะได้รับข้อความจากฉันนะ ว้าวจดหมายรักจากแมรี่นี่โช ยายแมรี่นี่โชคดีอีกแล้ว ได้เลยงั้นก็บินไป อุ้ย นี่ของฉันเหรอ ฝันไปเถอะอ๋อแค่ครับผมก็รักคุณเหมือนกันครับ เพื่อนๆฉันขอถ่ายรูปพวกเธอหน่อยนะ พร้อมกันหรือยังเอายิ้มหน่อยจ้า แค่เธอดูไม่ดีเอาซะเลยงั้นลองใหม่กันแล้วกันเนาะ ก็ได้ ครั้งนี้ฉันจะต้องออกมาสวยเป๊ะปังแน่นอน งั้นเธอเก็บรูปนี้เอาไว้ได้เลยจ้า ทีนี้ฉันก็มีรูปที่ถ่ายกับคอลีนแล้ว แมรี่พรุ่งนี้เรามีสอบกันนี่ว่าแต่เธออ่านหนังสือหรือยังล่ะฉันยังไม่มีเวลาอ่านมันน่ะ ก็แน่สินะเธอคงจะโชคดีเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานั่นแหละฉันก็จะได้เกรดดีเหมือนกันแต่ว่าฉันจะต้องแลกมันมาด้วยการเรียนอย่างหนัก แค่นั้นอ่านหนังสือทั้งคืนโดยไม่ได้หลับไม่ได้นอน A B A เรียบร้อยแล้วเย้ฉันเสร็จเป็นคนแรกโอ้แย่แล้วแย่แล้วกระดาษดันมาติดกับโต๊ะซะงั้นอุ้ยแค่ฉันเสร็จแล้วนะ ไม่ฉันทำเสร็จเป็นคนแรกต่างหากเล่า นี่ค่ะนี่ค่ะตรวจข้อสอบของหนูได้เลยค่ะอาจารย์อะไรกันล่ะเนี่ยอุ้ย ยินดีด้วยนะครับเธอทำถูกทุกๆข้อเลยครับเย้ เอ้าโอ้ยเท้าฉันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูขอโทษค่ะ หวังว่าฉันคงจะฝันถึงคนที่ฉันแอบปิ๊งนะ นี่แมรี่คิดว่าจะได้เห็นคอลีนในความฝันอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นเยอะเลย คอลีนเธอนั่นเองเหรอหุยสุดยอดไปเลยฮะ อะไรกันล่ะเนี่ยยิ้มเรื่องอะไรกันอะ เดี๋ยวฉันจะเอารูปนั้นมาถือไว้และหวังว่าฉันจะฝันถึงเธอนะคอลีน เธอถอดหน้ากากออกสิ โอ้ยฝันร้ายชัดๆเลยอะ ฉันจะไปหาหมอฟันคนไหนดีนะคนนี้หรือว่าคนนี้งั้นฉันขอเลือกก่อนนะ โอเคงั้นก็ไปนั่งรอก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณหนู อุ๊ยคุณหมอคนนี้ดูใจดีจัง โอ้โหคนไข้คนใหม่นี่เชิญเลยครับรออะไรอยู่ล่ะครับเร็วเข้าแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะครับว้ายสวยแล้วสิเรา พี่เป็นไงบ้างเหรอคะก็หมอฟันถอนฟันของฉันนะสิส่วนหนูได้เหล็กดัดฟันกับช็อกโกแลตค่ะพี่ <laughs> คอลินเป็น TikToker ที่โด่งดังมาก ฉันก็จะถ่ายคลิปลง TikTok บ้างเผื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องเห็นฉันแน่นอน โอ้ยฉันทนดูไม่ได้หรอกนะ เปิดกล้องแล้วก็ลงมือถ่ายได้เลย ระหว่างนี้ฉันก็จะกินขนมขบเคี้ยว อร่อยถึงใจมากโอ้ยเต้น TikTok นี่มันยุ่งยากจังโอ้ยให้ฉันกินทั้งวันยังได้เลยนะเนี่ย พอพอพอแล้ว โอ้ยเหนื่อยสุดๆเลยอะไหนขอดูหน่อยสิอะไรกันล่ะเนี่ยฉันโดนแบนได้ยังไงกันน่ะ แมรี่เธอนี่สุดยอดไปเลย เธอควรจะทำคลิปลง TikTok อีกนะ จะ มันไม่ยุติธรรมเลย งั้นให้คอลีนอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันคิดจะทำอะไรของเธอน่ะ นี่ดูนี่สิ โหลดกระสุน แล้วก็ยิง เกย นี่จับตาดูให้ดีๆนะอุ๊ยหัวใจอย่างนั้นเหรอทำได้ยังไงกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอทำได้ฉันก็ต้องทำได้สิใช่ปะ เล็งแล้วก็ยิงโอ้ยเฮ้ ทำแบบนี้ทำไมกันเนี่ยเหรอว้ายตายแล้วตายแล้ว ฉันจะต้องใช้หนังสือเรียนฮะไม่ใช่เล่มนี้แล้วก็ไม่ใช่เล่มนี้ด้วยว่าแต่มันอยู่ที่ไหนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันก็หาเจอเองหรอมั้ง โอ้โหแล้วผมจะเดินผ่านได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย คิดอะไรออกแล้วคอลีนเฮ้ เอ้าแมรี่เป็นไงบ้างเหรอครับ อ๋อคอลีนที่รักจ๋า อ๋ออยู่นี่นี่เองนี่ไงเจอแล้วครับ คอลีนช่วยหยิบหนังสือเล่มนั้นให้หน่อยได้ไหมเล่มนี้เหรอครับนี่แหละครับได้แล้ว ขอบคุณนะคะ อะไรกันอะไรกันฉันไม่มีทางยอมหรอกนะ คอลีนช่วยหยิบหนังสือเล่มนั้นให้หน่อยได้ไหมอ่ะเล่มไหนอ่ะเล่มนั้นเล่มนั้นที่อยู่ด้านบนสุดน่ะ เดี๋ยวฉันจะพยายามนะโอ้ยสูงเกินไปแฮะโอ้ย ฉันอยากจะได้แค่เล่มเดียวเองนะเธอพวกผมขอโทษ ฉีกหนังสืองี่เง่า เล่มนี่แหละที่ฉันอยากจะได้ ไม่อ่ะไม่เอาเอ้าคอลีนหวัดดีจ้าเอ้าหวัดดีครับ อุ๊ยคอลีนนี่เฮ้ยหวัดดียายสวยแล้วไม่นะไม่ช่วยด้วย โอ้ย เบื่อชะมัดนี่คือวิธีที่จักรพรรดิอเล็กซานเดอร์มหาราชามีอำนาจเหนือกรีซ วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ อุ๊ยเรื่องนี้น่าสนใจจัง คอลีนออกไปแล้วฉันจะต้องเขียนจดหมายรักให้กับเขา เชอฝันไปเถอะฉันจะต้องเป็นคนเขียนจดหมายรักให้กับเขาต่างหากล่ะ เอ้าหัวใจเหรอว้าวฉันเป็นคนวาดให้เธอเองแหละ ขอบใจมากนะ เธอนี่น่ารักจัง หัวใจเหรอก็น่ารักดีนี่ใครเป็นคนวาด แคร์ครับ อ๋อแคร์นี่เองหรอกเหรอ เฮ้ยอย่างน้อยๆก็ลบออกได้นะ คอลีนที่รักแท้จ๋าถอยออกไปหน่อยครับสาวๆโอ้ยหยาบคายอะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเธอเพิ่งมาใหม่นี่เดี๋ยวผมจะพาดูให้ทั่วๆเองครับ นี่คือห้องเรียนของเราครับรับรองเธอจะต้องชอบที่นี่แน่โอ้ยแหน่ฝันไปเถอะนายวอนหาเรื่องเองนะคอลีนเอ้าประตูเปิดไม่ออกอ่ะสงสัยว่าเราคงจะติดแงกอยู่ในนี้แล้วล่ะฮะ เอาแปะมือกันหน่อยจ้า <laughs> หยุดเยี่ยมมากครับสาวๆพวกเธอได้รับบทเรียนแล้วสินะฉันละภูมิใจในตัวของพวกเธอจริงๆไม่มีโชคดีไม่มีโชคร้ายอีกต่อไปแล้วทุกๆอย่างกลับไปเป็นปกติได้อ๋อแล้วก็ฉันไม่ได้มาที่นี่ก็เกิดอะไรขึ้นกันอะโอ๊ยสับสนจัง